อย่าดูถูกคน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในทุ่งกว้าง มีไก่ตัวหนึ่งชื่อเจี๊ยบ เจี๊ยบเป็นไก่ที่ชอบพูดจาดูถูกเพื่อนสัตว์อื่นๆเสมอ เวลาเห็นห่านว่ายน้ำ เขาก็หัวเราะ ดูสิ ตัวเปียกโชกทุกวันแบบนั้น น่าสมเพชจริงๆ เวลาเห็นหมูขุดดิน เขาก็เยาะเย้ย เลอะเทอะไปทั้งตัว ไม่สะอาดเลย สัตว์ทั้งหลายเริ่มไม่อยากเล่นกับเจี๊ยบ เพราะเขาชอบพูดจาให้ใครต่อใครเสียใจ วันที่โชคชะตามาเยือน วันหนึ่ง พายุฝนใหญ่โหมกระหน่ำ ลมแรงจนคอกไก่พัง เจี๊ยบวิ่งหนีไม่ทัน ถูกน้ำท่วมไหลพัดไป โชคดีที่ห่าน ซึ่งเคยถูกดูถูกกำลังว่ายน้ำอยู่พอดี มันรีบช่วยเจี๊ยบขึ้นหลัง และพาไปยังที่ปลอดภัย หลังจากนั้น เจี๊ยบยังต้องอาศัยดินโคลนตรงคอกหมูที่แข็งแรง เป็นที่พักชั่วคราว เพราะบ้านของมันพังไปหมดแล้ว เจี๊ยบอึ้งมาก สัตว์ที่ตนเคยดูถูกกลับเป็นคนช่วยเหลือ ตอนนั้นเองเขาจึงเข้าใจว่าทุกสิ่งมีคุณค่าในแบบของตัวเอง เขาจึงเอ่ยขอโทษทั้งห่านและหมู ฉันเคยพูดไม่ดีต่อพวกเธอ ขอโทษจริงๆ ถ้าไม่ได้พวกเธอ ฉันคงแย่ไปแล้ว สัตว์ทั้งสองยิ้มและยกโทษให้ เพราะต่างรู้ว่าคนเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ตั้งแต่นั้นมา เจี๊ยบเลิกนิสัยดูถูกคนอื่น และกลายเป็นไก่ที่พูดแต่สิ่งดีๆ คอยชมเชยและให้กำลังใจเพื่อนๆแทน สัตว์ทั้งหลายจึงกลับมารักและยอมรับเขาอีกครั้ง ข้อคิด อย่าดูถูกใครเลย เพราะทุกสิ่งและทุกคนมีคุณค่าในแบบของตัวเอง วันหนึ่ง เราอาจต้องพึ่งพาความสามารถของคนที่เราเคยดูถูกก็ได้